เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
โยกโยกแรปเปอร์แรปเปอร์โยก
โยกโยก
แล้วก็ถือมาดิถือตามมาดิโอ้โหเท่โอ้โห
อุ้ยพี่ยังให้
เฮ้ย
ประตูนี่เราวางดูนี่ประตูจะนอน
วะ
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนเลย อยู่ผมบอสอยู่บอลอยู่กับเดียว
เฮ้
วันนี้ ทุกคน
เฮ้ยมัน
วันนี้เว้ยเราจะมาทำไอ้
อ่า
ทำไร
นี่กัน
ทำไรวะ
เปลี่ยนวงการก็คือเอาของกิน
อะไรวะพี่ เฮ้ย
มาใช้งงไหม งงที่พี่พูดป่ะ
งงพี่งง
งง งงปกติมันต้องกินไม่ใช่เหรอ
ก็คือ เอาของกิน ใช่เอาของใช้เอาของที่แบบว่ามันแบบว่า เอาของกินอะมาทำเป็นแบบสิ่งแปลกๆอะเอาของที่แบบปกติ
เฮ้ย
ไม่มันจะเอายังไงกูว่าไม่อะไปหนึ่ง
เอาทำอะไร
<laughs>
<laughs>
เอาละครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่พวกเราบอสนิว ไอบอลด้วยนะครับ
บอลนะบอลนะพี่บอลนะ
ครับ
ลืม
โอ้นึก
บอสนิวบอลนะครับผม
ว่าจะ
<laughs>
วันนี้เราจะมาเล่นนี่กันก็คือเอาของกินเนี่ยมาเป็นของใช้มาเป็นอาวุธ
เข้าอ่ะ
เอาหลายๆอย่างเนี่ยมา
งง
เฮ้ย
เป็นอาวุธหรือว่าเอา พวกประตูนู่นนี่นั่นเนี่ยมาเป็นแบบที่ขุดอะไรเงี้ยแบบว่าทุกอย่างในโลก Minecraft เนี่ยมันเพี้ยนไปหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
งงว่ะมันจะทำไงพี่
งงว่ะพี่ยังไงวะพี่
ก็คือเป็นสิ่งแบบแปลกใหม่สำหรับแบบ Minecraft แน่นอนปฏิวัติวงการ
นี่เอาว่ะ
เฮ้ย
Minecraft
โอ้
มันทำไงวะพี่
นี่ไงทำไงจะเปิดดูกล่องอย่างแรกนี่เอาแบบ basic เลย
อันนี้คืออะไรเนี่ยปลาเอามากิน
ใช่
แซลมอนว่ะ
หรืออะไร
เอาปลาเนี่ยไปลองไปครับประมาณนี้ดู เอาแซลมอนมาครับดู
อ่า
ตามที่มันตามช่องมาเลยใช่ไหม
ใช่ที่พี่เลี้ยงไว้ให้
ครับแบบหมวกเหรอพี่
มันเหมือนหมวกเลยนะ
ใส่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นสมุดมันเป็นสมุดเป็นสมุดเป็นสมุดที่ทำอะไรได้
นี่ มัน คือหมวก
เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
นี่อ่ะมี
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
คือถ้าตีปั๊บ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะพี่
แซลมอนมันจะออก
ทำไมอะ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ตีกันเหรอ
ทำได้แค่เนี้ยทำอะไรอีกไม่ได้เหรอ
อืมมันปฏิวัติยังไงอะพี่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายตายอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
ก็เนี่ย ปฏิวัติความแหลก แล้วมันแรงมากเลยนะคือคนตีก็เจ็บคนโดนตีก็เจ็บเนี่ย
อุ้ย แล้ว เออ
โอ้
เออ
ผมเหลือรอดว่ะ
อ๋อเราคือเขาตีเราแล้วปลามันจะออกมาใช่บ่
ใช่เราตีเขาเขาตีเราเราตีเราโดนเราตีเขาดิแล้วเลือดดูดิเลือดก็จะหายด้วยเอาไปเชื่อลองตีพี่ดูเลือดหายกี่หลอด
เจ็ด
นะพี่
ไหน
พี่ยังไม่ใส่
พี่ยังไม่ได้ใส่พี่อ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยนี่อ่ะ
เสื้อหายสองรอดสองรอด
โอ้ยพี่หายไปสามหลอด
สองรอด
เลือดพี่หายครึ่งหลอด โอเคอย่างต่อไปมาเลย
โห
นี่เลยปืนนี้แบบ โคตรเท่อันนี้คือ
คืออะไร ไม่ใช่ปืนเหรอ
ปืนคุกกี้
ใช่ปืนเหรอพี่
ไม่ใช่ปืนเหรอ
กันไปครับกันไปครับ
กันด้วย
ไหนวะทำอย่างนี้ปุ๊บ
อ่า
เอา TNT ไว้ตรงกลางไอ้โต้นไว้ข้างบน
ครับ แล้วก็คุกกี้ไปข้างบน
แล้วก็ถือมาดิถือตามมาดิโอ้โหเท่โอ้โห
อุ้ยพี่อย่างเท่เลยพี่
เฮ้ย
แต่อยู่ห่างๆดีกว่าขี้เกียจ set map ใหม่ <laughs> ว้าว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
มันยิงยังไงวะพี่
ก็คือมันก็ยิงปกติลองยิงภูเขาดูดิ ลองยิง
เฮ้ยคุกกี้
เฮ้ยเฮ้ยคุกกี้คุกกี้คุกกี้
ใช่ใช่คุกกี้กัน
คุกกี้ กิน
ให้คุกกี้ให้คุกกี้ทำนายกัน
นี่คุกกี้กันคุกกี้กัน
เฮ้ย
แล้วพอยิงออกมา
โอ้ยซูรุฟอร์จูนคุกกี้
พอยิงออกมาปั๊บมันก็จะเป็นคุกกี้เว้ยเราก็ไปเก็บได้ด้วย
ครับพี่ เออ
นี่
โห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 
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเท่
เฮ้ย
อุ้ยสุดยอดพี่
เท่
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
damage เอา
เออเอ้ยบ้าน
เออ
<chuckles>
ตัวระเบิดเลยเฮ้ยเฮ้ยพีพีเฉย
บอลมันฆ่าคนอื่นก่อนนะครับไม่เกี่ยวผม เฮ้ยเรามาลอง PvP ไหมแบบใช้ปืนคุกกี้อ่ะ
มาดิมาดิพี่
มาเลยมาเลยมาเลย
มาดิมาดิ
มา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 
มาเอายังเอายัง
เอายัง
เอาเลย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 
3 2 1
ไอ้นิวมันฉลาดแล้วเนี่ย
<chuckles>
มันโคตรเท่อะ
อุ้ยไอ้บอลอะปามาทำไมไอ้บอลไอ้บอลโกง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยปฏิวัติความแหลก
ไอบอลใส่หมวกปลาเหรอ
ไอ้บอลโกงพี่
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่ไม่มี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 
โอ้ ไอ้บอลโกงน้องๆดูดิ
โอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าทำอย่างนั้นอ๋อ จะตายแล้วจะตายแล้ว
เหลือผมกับบอลมาเหลือผมกับบอล อะไรอ่ะโดนอะไรตายอ่ะยิงตัวเองตาย
ยิงตัวเองตาย
โอเคโอเคมาเราไปสิ่งต่อไปดีกว่าการปฏิวัติวงการไหมครับ
อย่าหันมาอย่าหันมาทางแมปเราดีกว่า
นี่ อันนี้ อะไรทำยังไงนิวอันนี้ต้องให้นิวนำเสนอ
นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้เหรอผม present เองพี่
ปลูกข้าวเหรอ ปลูกข้าวเหรอ
เออครับพี่มาครับก่อนเอาข้าวมา
ทำตามมาเลย
ก็คือต้องมีที่เกี่ยวข้าวครับด้วยเหรอเอาข้าวมาครับรวมกันมีซีดเม็ดซีด
ข้าวครับใช่หกอันเลยพี่เอ้ยเก้า
อ่ะหูเฮ้ยทำไมกองข้าวมันดูเยอะอ่ะ
เออ
คืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย
พี่มาดูนี่พี่เอาไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรเอา bone meal พี่อ่า
อ่า
นี่พี่ข้าวปกติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ดู
อ่า อ่า
มันขึ้นน้อยๆใช่ไหมพี่ลองทุบออกไปอ่ะ
อ่า
คือแบบเอาไปครับรวมกันเอาไปครับรวมกัน
แล้วพี่ปลูกข้าวอันนี้ดู
ลองดิ
อ่าเป็นไงต่อ
ปลูกดูแล้วพี่ก็ พี่ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโตไม่หยุดเฮ้ยโตได้กว่านี้เหรออุ้ยอุ้ย
เออมันได้ไปแบบสูงสุดเลยพี่
บอล อย่าทุบนะทุบนะ
ไม่มีวันสิ้นสุด
ใช่เหรอ
เออพี่
เอ้ยเอาเดี๋ยวเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดกอง
เอาให้หมดเอาให้หมด
เอาให้หมดกอง บอลปลูกยากของบอลนะโอ้โหบอลมันโตช้าจังวะ
โอ้บอสโดโตช้าว่ะ
นี่รูมของนิวเลยถ้าพี่รูมของนิวเลยทำมันสูงให้ของนิวสูงเลย นี่
โอ้พี่
โหโคตรสูงอ่ะ
<laughs>
ว้า
ทุบทีก็ได้แบบเยอะเลยพี่
วว้าวกองฝนกองฝน
เอ้ย
ไอเอา อะไรของมันเนี่ย
<laughs> เอาตี
อย่า
ตีมั่วตีมั่ว
โอ้ยทำอย่างนั้น
เอาตีมั่วเหรอครับตีมั่วเหรอครับคุณเห็นปืนคุกกี้ไหมครับ
โอ้
คุณยิงมาเลยครับบ้านเพิ่งทำเสร็จ
คุณจะคิดว่าผมไม่กล้านะ
<laughs> มาสิ่งต่อไป อันนี้โคตรเท่พี่บอกเลยอันเนี้ย
แต่ว่า ไหนวะ
อะไรพี่หมวกเหรอพี่
นี่ไง เดี๋ยวหมวกกับที่ขุด
เอ้าจะไปขุดเหมืองเหรอ
ทำไมพี่
ขุด
ไปขุดเหมืองเหรอ
อะไรเราดูที่ขุดนะเราขุดเนี้ยช้าไหม
ช้า
ช้าไหมปกติเราใช้
ช้าพี่
ปกติพวกเราใช้อะไรขุด
ใช้มือพี่
คอนเพชร
เราไปคราฟลงกันเอาหมวกกับที่ขุดไปคราฟลงกัน
ที่ขุดครับลงกัน
นี่
คืออะไรอ่ะ
ได้ pickaxe helmet ใช่
เป็นที่ขุด
มันต่างจากอันเดิม
ป่ะ
ต่างไงพี่
ตรงไหนเนี่ย มันต่างตรงไหนเนี่ย
เออ
ก็คือเอาไปใส่หมวกเลยเอาไปใส่หัวเลย
อ่ะ ลองตีลองตีลองตี
เอาพี่หายไปแล้วพี่
คลิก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  คลิกเลยเอาคลิกที่ของมันแล้วมันจะอยู่บนหัวนี่ คลิกยัง
คลิกอะ
บอลถอดหมวกเปล่าก่อน คลิก pickaxe คลิก
เออหมก
pickaxe คลิก pickaxe
พี่ใส่ละ
เฮ้ย creeper
เอ้ย creeper
เออเออมันไม่ตีค่อยมันไม่ตีค่อยมันไม่ตีค่อย มันไม่ตีค่อยมันจะตีพี่โบ๊ทมันจะตีพี่โบ๊ท
เอ
โอเค
อ
ใส่เสร็จใช่ไหมทุกคนเข้าเหมืองบอลเข้าเหมือง
ใส่เสร็จแล้วพี่
เข้าเหมือง
ไป
แล้วเอาหัวขุด ปกติใช้มือขุดเอาหัวขุด นี
เฮ้ย่
เอาหัวขุด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
โยกโยกแรปเปอร์แรปเปอร์โยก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 ขุดขุดคน
โยกโยกโยกล็อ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 ก
เอาหัวขุดเอาหัวขุด
เลยโยกโยก
อุ้ยพี่
โยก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 
โอ้
แล้วอย่างหนึ่งมันพิเศษยังไงรู้ป่ะ
โยกแล้ว
เอาขุดให้ดูนี่ขุดบล็อกนี่ดู ขุดดู
เฮ้ย
เฮ้ยมัน obsidian ไม่ใช่เหรอเนี่ย
โอ้โหนี่ bedrock bedrock
ไม่ใช่นี่มัน bedrock บอล
เฮ้ย obsidian ก็บ้านแล้วเป็นล็อก
โยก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 
ดูดูดู
โยกโยก
ล็อกล็อกล็อกจะ
ดู
โยกโยกโยก
ล็อกจะล็อกเออ
โยก
ล็อก
โยก
เออ
โยกโยกโยก
เออ มันคุณได้ทุกบล็อกเลยเหรอพี่
รู้สึกว่า
อุ้ย
โยกโยกโยกเป็นไง
โยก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 
โยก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  โยก
ขุด
โยก
โยก
ด้วยมือขุดด้วยมือมันธรรมดาไปมันธรรมดาสำหรับพวกเรานี่
โยกโยก
เอ้ยโยก
โยก
นี่
โยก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 ่
นี
โยโยโยแรปเปอร์โย
โอ้ย อู้พี่มันปฏิวัติวงการ Minecraft โคตรเลยพี่
เอออะไรสุดยอดเลย
เออวัด
เออ
สแมนวัดสแมนโยโย
แหมนมาสแมน
ไป item ต่อไป item ต่อไปเลย จะอ้วกเมื่อกี้อ่ะตู้เย็นอันนี้คือตู้เย็น
ไหนตู้เย็น
นี่ครับ
มีไว้
ตู้เย็น
ตู้เย็นโล
ทำไมพี่
ยังไงวะ
เอา
แช่
มันตู้เย็นไงวะ
ไปครับดูครับดูครับดูนี่พี่ครับคนเดียวก็ได้พี่ครับคนเดียวก็ได้
เย็นเหรอพี่
เฮ้ยมาถึงขนาดนี้แล้ว
ตู้เย็นมันไม่มีอะไรหรอกตู้เย็นมันไม่มีอะไรมันอันนี้แค่บอกวิธีครับแต่ตู้เย็นมันเท่ตรงไหนรู้ไหม รู้ป่ะตู้เย็นมันเท่ตรงไหน
ครับพี่อ่ะ
ตรงไหนอะ
ตรงไหน
เราสามารถแช่อาหารได้ นี่ เดี๋ยวพี่โยนคุกกี้ไป
อ่ะ
เฮ้ยเฉยๆเลยเฉยๆเลย นี่โยนคุกกี้ไปเดี๋ยวรอบโยนมาแล้วปิด
โยน
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูแล้วปิด นี่มันกำลังทำปฏิกิริยาให้อาหารเรา
เฮ้ยได้ยินเสียงด้วย
ให้อาหารเราไม่บูด
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
มันกำลังทำปฏิกิริยา oxidation ใช่ไหมพี่ข้างในเนี่ย
เฮ้ยฟิวชั่น
ฟิวชั่น
มันกำลังฟิวชั่น ของพี่อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ยังไม่เสร็จ เก็บไว้ก่อนรอก่อน โอเค ทุกคนได้มาคนละอันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เฮ้ยใครเอาของพี่ไปวะ บอลมานี่บอลมาพี่ได้แล้วมานี่ นี่เสร็จแล้วมันก็จะทำการฟิวชั่นอาหารมันจะฟิวชั่นอาหาร
ไปไป ไปไป ไหนไหนไหน
พี่มา
ฟิวชั่นยังไง
เอาอาหารไปบอลได้อาหารยัง
ได้แล้วพี่
ได้แล้ว
ลองกินกันดูลองกินกันดู
เงียบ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 อ่ะ
อ่า
มันจะมีฟองขึ้นมันจะมีฟองขึ้นมันจะมีฟองขึ้น
อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ เฮ้ยแค่เนี้ยพี่
เฮ้ย
อะไรบอลทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้เอาทำไมกันวะ
อ้าว
เอา
มันตดมันตดพลังตดพลังตด
โอ้ พลังตด
เอาพี่
เออ
<laughs>
กินแล้วเนี่ย
ทำไมแถวบ้านเราไฟไหม้
นี อันนี้กดชิปแล้วตดแตกปุ้งโอ้โหตดตายคือระเบิ
โอ้พี่
ดตูดอะมาอันสุดท้ายอันสุดท้าย
ระเบิด ระเบิดตูด
อันสุดท้ายอันสุดท้ายทุกคนประต
ระเบิดตูดระเบิดตูด
ไหนอะ
ูนี่โคตรเท่พี่บอกเลยหยิบมาให้หมดเลยทุกอันหยิบมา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 
ตูอะไร
อ่าอ่า
แล้วไปครับไปครับ
ตูนี้คือทำอะไรได้วะ
นี่ลองดูลองดู
เออ
วางประตูวางประตูนี่เราวางดูนี่ประตูจะนอน
อ่าวะ เฮ้ย
นี่ เป็นไง
เพื่ออะไรพี่เพื่ออะไรพี่
อ่ะก็ ปฏิวัติวงการไง
ทำห้องไงทำห้องทำห้อง
มาดูนี่มาดู
อ๋อ
นี่ปกติประตูเนี่ยดูนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ปกติบ้านประตูบ้านมันจะเป็นแบบว่ามันต้องเปิดข้างไงเราปฏิวัติใหม่นี่เข้าไปเลย เท่ปะ
เท่พี่
เท่ว่ะ
มาแต่รอบนี้พี่มีกิจกรรมให้ทุกคนเล่น
วะ
นี่เราจะขุดตรงนี้กันเนี่ย
ยังไงวะพี่เอ้ย
วางประตูปั๊บนี่วางเลยแล้วระวางกดนอนปั๊บนี่
อ่า เฮ้ย
อ่ะรอบอลก่อน
พี่เก่งว่ะ เฮ้ยพี่ว่ายน้ำเหรอ
ไปดูว่าขุดมั่วขุดมั่ว
วางไปเถอะพี่
ปฏิวัติ
ปฏิวัติปฏิวัติปฏิวัติ
เฮ้ย ทำไมมันไม่ลดเลยวะ เดี๋ยวเราไม่ได้ขุดทางตรงแน่เลยเราขุด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
<laughs>
เขาคนวะเนี่ย เฮ้ยพี่อยากรู้ว่าประตูมันจะขุด bedrock ได้เปล่าเราออกไปข้างนอกได้เปล่าวะ
เฮ้ยไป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 ที่เริ่มต้นเริ่มต้น
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
นี่ตรงนี้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นดิจะยิงทำไม
ไปพี่จะลองอันนี้ให้พี่จะลอง เอาไปล็อกให้พวกเราเอาประตูมาไว้นะ
อ่าฮะ
เกมโหมด
ครับพี่
มาลองดู bedrock กัน อ่ะเดี๋ยวลองนิดเดียว มันจะขุดได้ไหม
มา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 
อยากลองมั่งอ่ะขอลองมั่งสิ
เอ๊บ
เฮ้ยได้
พี่โบ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปฏิวัติว่ะโอ้โหบล็อกอะไรก็ได้บล็อกพวกนี้แบบทำอะไรไม่ได้พวกนี้ละ
เดิน
เฮ้ยเป็นไงเจ๋งบ้าเครื่องปฏิวัติวงการพี่
เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งจัดเลยพี่
เออนี่แหละ
ใต้ดินไหม
เนี่ยคลิปนี้เราก็มีเท่านี้แหละ มาดิ มาดิ มาดิ
ดิ
มาดิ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 
อ่า
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
แมปสร้างตั้งนานยิงกันแป๊บเดียว
สร้างตั้งนาน
มาดิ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  โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันของพวกเราด้วยนะครับผม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับผมอย่าลืมติดตามน้องผมด้วยใต้ description นะครับผมตอนนี้ผมสวัสดีครับ bye